สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคือวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้เจ๊ออนจัดพิธีบวงสรวงครูบาอาจารย์ ขึ้นที่บริษัทห้างทองเอกชัยกรุ๊ป ที่หนึ่งทองออนไลน์และเครื่องประดับออนไลน์ของประเทศไทยนะคะ โดยพิธีบวงสรวงนี้นะคะ เป็นสายของหลวงพ่อปานจากวัดบางนมโคนะคะ และหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เราทำมาค้าขายแล้วนะคะ โดยเฉพาะค้าขายเครื่องรางของขลังทองคำและเครื่องประดับเจ้าก็เลยบวงสรวงเพื่อสักการะและก็ขอบพระคุณครูบาอาจารย์นะคะ ที่อุตส่าห์ช่วยสนับสนุนบริษัทห้างทองเอกกรุ๊ปให้ค้าขายดิบขายดีเงินไหลนองทองสะพัดและที่สำคัญจ้อนทำมาเป็นปีที่หกแล้ว ทุกวันที่ทำค่ะ แดดจะจ้าแบบนี้ ไม่เคยมีสักวันที่ฝนตก มหัศจรรย์มาก นี่คือบรรยากาศการบวงสรวงนะคะ
บัดนี้ ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยความกตัญญูรู้คุณ จะทำพิธีบวงสรวง คือการบูชา ไปยัง ต้นธาตุต้นธรรม ต้นพุทธวงศ์ แห่งบวรพุทธศาสนา มีสมเด็จปู่องค์ประถม ทรงเป็นประธาน มีสัมมาปฏิบัติทั้งหมด จงรับรู้ ใจ ของปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่เปลี่ยนไปด้วยความกตัญญูรู้คุณ ขอได้โปรดเมตตา มาเปิดประตู มหาสมบัติ ยังทิศเบื้องบน และทิศเบื้องล่าง ให้แก่ข้าพเจ้า พร้อมเหล่ากัลยาณมิตร ด้วยนะการบัดเดี๋ยวนี้เทินปฏิสมุหโต อรหังพุทโธนะโมพุทธายะ นะหลุด โมโถน พุทโธภาคเลื่อน ยะเลื่อนหลุดลอยหลุดด้วยนะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ ด้วยนะกาละบัดนี้เทิน อิติปิโสภควา พระพุทธเจ้าสั่งมา พระโมคคัลลายันติ ท่านทั้งหลาย ที่นั่งอยู่ณสถานที่แห่งนี้ นาพระพุทธมนต์บริสารนี้ จะไปถูกต้องตามวรกายก็ตามไม่ถูกต้องตามร่างกายก็ตามขอจงมีผลเสมือนกันทุกท่านทุกคนเทิ ญ สาธุ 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 และสถานที่แห่งนี้ จะมีแต่ความสุข จะมีความเจริญ จะมีแต่ความคล่องตัว จะมีความรัก ความสามัคคี และนำพา ห้างทองเอกชัยกรุ๊ป ร้านทองเอกชัยสาม ห้างบุญรับซุปเปอร์มาร์เก็ต และทุกๆร้านที่เกี่ยวเนื่อง มีแต่ความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป
เจ๊อะไรคะ เจ๊อะไรคะ
เจ๊
วิ่งหา
เอาท้าวเวสสุวรรณเพราะว่าสุวรรณแปลว่าทองคำจ้อนน่าจะมีเชื้อสายท้าวเวสสุวรรณนะเยอะ หลายภพหลายชาติแน่นอนเลยเพราะว่าตั้งใจเลยว่ามาเอาไข่สีแดงของท้าวเวสสุวรรณ
ใช่
ให้ต้องกิน วิ่งมาหยิบไข่ไม่ทัน ได้กล้วยค่ะ
คืออะไร ได้อะไรคะ
ได้นี้ค่ะ กินแล้วจะขาวบริสุทธิ์
ข้าว
ดังนางฟ้า
เมไหนเอาอะไรคะ
แม่ไหนแม่ไหนได้แม่ไหนได้กินไข่สามลูกปีเนี้ย
สา
จริงๆ แม่ไหนพี่อุลูกหนึ่งพี่จอยลูกหนึ่งเจ๊เล็กลูกหนึ่ง
แล้วมันมีกี่
สี่แม่ไหนได้กินสาม
อีกลูกหนึ่งคือของเจ๊เมไหนได้กินสาม
ใช่
เมไหนไม่คิดจะแบ่งเพื่อนเลยเหรอ
ไม่แม่ไหนแม่ไหนบอกพี่อุไว้พี่อุได้ลูกหนึ่งพี่จอยได้ลูกหนึ่งพอไปขอเจ๊เล็กขอเจ๊เล็กลูกหนึ่ง